ครับ สวัสดีครับวันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว support นะครับ ของแซมนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ลักษณะเป็นแบบฟิล์มนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เจ็บมากนะครับไม่ได้เจ็บมากแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเข่าเยอะนะครับ ก็เลย ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นฟิล์ม นะครับบางๆนะครับ จริงๆมันเขียนสำหรับ for running นะจริงๆก็ใช้ได้ทุกกีฬาเลยนะครับ แต่ถ้าคนที่เจ็บมากๆเนี่ยมีปัญหามากๆตัวนี้เอาไม่อยู่นะ แต่ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ นะฮะ ก็จะมีตัว รัดเข่านะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ อันนี้ก็จะเป็นการวัดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่รัดเข่าที่เป็นแบบฟิล์มนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นฟิล์มแบบนี้นะ เขาจะไม่แบบไปแข็งนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นโค้งขึ้นมาสำหรับป้องกันเข่าเราได้นะฮะ นะครับ ก็จะเป็นแถบที่เป็นนี่ตีนตุ๊กแกอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ นะมันจะไม่บางซะทีเดียวนะ มันก็จะเป็นฟิล์มขึ้นมานะครับ แล้วมันบางใส่สบายมากเลย สำหรับคนที่ไม่ได้แบบโอ้โหไป เจ็บหนักนะครับ ไปเจ็บหนักแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหัวเข่ามากนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ เพราะบางคนเนี่ยเจ็บไม่มากแต่ว่า ไปใส่พวกที่หนาๆหน่อยก็รำคาญ แต่ตัวนี้นะครับก็จะใส่ ได้สบายขึ้นนะครับ เป็นโค้งขึ้นมานะ เป็นโค้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport นะครับ ตัวนี้นักกีฬาใช้เยอะนะครับ นักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่นอะไรใช้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport นะครับ สวัสดีครับ